สวัสดีครับ หน่อยบ้านสวนฟาร์ม เจอกันยามเช้าครับ ฝนตกหลายมื้อแล้วครับ ยางก็บ่ได้กรีด เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งเขื่อนครับ พาไปเบิ่งเขื่อน ไปหายามโต่ง ไปเบิ่งคนหาใส่มองครับ มื้อนี้ก็น่าจะตกเบิดมื้ออีกแล้วครับมื้อนี้ บ่มีเมฆเป็นก้อนเลย เป็นขี้ขาวเต็มท้องฟ้า ตกรินเบิดมื้ออีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ครับ ยางก็บ่ได้กรีดแล้วครับ ไป เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งเขื่อนครับ ครับ น้ำไหล สมุน ฮ้อนแท้ พยายามแล้ววะ พยายามแล้ว อิหยังวะ ปลาขาวน้อย ปลาน้อยตัวนี้ รถเขามาใส่มองครับ น้ำขึ้นหลายขนาดครับนะ โอ้ รถเขาพากันมาใส่มอง ตกเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ น้ำก็ขึ้นขนาดครับ โอ้ เห็นแล้วพุ้นนะ พลทหาร พลทหารใส่มอง มองใหม่เลยบ่ โอ้ <laughs> ได้บ่นั่นนะ หยุด ไปได้อยู่ไส อยู่นี่บ่ โอ้ ฝนตก ฝนตกบ่เซาครับ ตกหลายมื้อ พามาเบิ่งเพิ่นใส่มองครับ พามาเบิ่งเพิ่นใส่มองฝนตก ตกบ่เซาจักเทื่อ ยางก็บ่ได้กรีด ได้บ่เช้านี่
ได้อยู่มันโลนี่แหละ
ฮะ
โลนี่แหละ
ในโลนึงพุ่นนะโอ้ ปลาหยัง
โอ้ย เมื่อในมือกูเป็นสวยอยู่โอ้
ปลาหยัง
กา ฮะ นี่แหละนั่นดิ นั่นดิ ใส่ไปหมด
บรรยากาศครับบรรยากาศ
นั่นดินี่ดิเล่นเลยหน้านี่ดิ ไปเลยโอ้สดสดเอาไปเลย มองกันเลยเฮ้ย โอ้ยมองดอกโคตรเฮ้ย
โอ้ยมันโสดทิมยังว่าอยู่
อันนี้แหละ เมื่อในสุดนั่นเลยเล่ขาดโอ้ยปาดทำตะขาดเท่ๆแต่เดือด โอ้ย ไอ้น้องคอยกับมันกับอันแต่ว่าบอลปานนั้น โอ้ย
โอ้ได้ปลาไหลครับ โอ้ ได้ปลาไหลตัวหนึ่งตัว
ฮ่าไปถึงมองครับ
โอ้หมกหอยครับบุนะ
ตัวถิ่มว่างมาอย่าง
บุไงเนี่ย
ได้ไหม
อ่ะจะคือบ่
อ้าวถิ่มว่าง
ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับเอี่ยนครับ ภาษาบ้านผมเขาเอี่ยน เลาะไปเรื่อยๆครับ ฝนลิ้นบนมือแหละครับเมื่อนี้ ตกบนมือแหละเมื่อนี้นะ ตกบนเช้าเลยเนี่ยโพด โอ้ พลทหารก็ใส่พลทหารก็ได้ เด้นี่ปลานี่มันลอยอยู่นี่เนี่ยนะ ปลานี่เนี่ย
ลอยอยู่
นี่เด้ ปลากา
เออลอยมาละ
นะพลทหารยังงมยังนะ
หา
แปลงทางบ่
แปลงตีนมองมันสิ
โอ้ ครับ มาเบิ่งอันของอันพลทหารครับบ้านนี้ครับ พลทหารใส่
ใส่จากนี้
ที่แรกไม่ใส่จาก
หักไปหัน เข่งเลย
โอ้พลทหารเพิ่นใส่มองใหม่เลยครับ แน่นอนแน่นอน
เข่งเอาขึ้นเอาหัวตอกมัดไหม เข่งบ่ โอ้ยรับงอกไปในตุ่ม
<laughs>
มาเตะป้ายหญ้าก็ได้ บ่มีรัก
โอ้น้ำขึ้นหลายครับลึกแล้ว
น้ำมันจะนอน ถ่วมเนาะ
โอ้ยพลาดเลยเว้ยใส่มองมึงเนี่ย พี่ยิ่งกับพี่มันก็มานี่ก็พามาหนีปลาเตื้อเพิ่นแลน
หอมมานี่บ่
เออ
เป็นยังไงนี่
อย่าดอกก็ไปหันแล้วก็ไปหันกูฮะ
ขึ้นมานี่แล้ว เดินมาเองดอก
ใส่มองทิมไว้ครับ เอามายามใหม่ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้ครับวันนี้พามายามมาใส่มองครับ
เอ้า มึงอันมัดเลิกอีกบ่โดนนี่
<laughs>
เอาเนี่ย เอา มาแต่มองนะมึงก็มาแต่มึงก็เน่งเขาบัวให้มันแต่มันโคเกินอันพอมองอ่ะ อันเราเสือกมาแต่ละก็มึงมาพวกบัวเสือกอ่ะ จบเลยบุตร